ที่นี่ละหมดงานของเฮา
ดูการ
ยกที่หนึ่ง
ดูกันต่อครับมวยหญิงคู่นี้ เวลามีน้อยรีบต่อยรีบรับค่าตัวครับ3 ยก
เพชรนกไม้และ เพชรกมลเมืองเขาวันพันไม้วันนี้ นางเอกยางวา น้องเล็กไทยเพชรจุฬาภรณ์วันนี้ ทีมงานโดย เขาวันพันไม้ สามยกนะครับกับสามยก ยกพัก
อ้าวยังเหลือหลายคู่นะครับ อย่าปล่อยให้โฆษกอยู่เดียวดายนะครับ อย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับ
อย่าละมุนคือทับเก้าอี้ดิ น้องนั่นน่ะอวบ ตายแล้วพ่อเราว่าจะพูด
มาลุ้นกันต่อ พักนะครับพัก
คู่อื่นๆก็เร็วๆนะ
ฉมวกเพชรวันเฉลิมนะครับคู่ต่อไป เราเก็บตกคู่ต้นกล้านะครับช่วงนี้
คู่นี้ยังอยู่คู่นี้ยังอยู่ ตัวนี้
เก็บตกคู่ต้นกล้าให้หมดนะครับแล้วก็มีคู่ใหญ่ๆยังแทรกอยู่หลายคู่นะครับ
น้องตรวจเวเสียผลก็อย่าเพิ่งกลับ ยังเหลืออีก เกือบ20อยู่รอกันหน่อยรอกันหน่อย
จาก ฉมวกเพชรกับวันเฉลิมนะครับเอาคู่พิเศษก็คือ ซุปเปอร์นิวนะครับ ซุปเปอร์นิวศิษย์นายกจิตบัวน้อย กับยอดนักรบพรานโคเหมือนอุบล ต่อจากฉมวกเพชรกับวันเฉลิมครับและถึงจะเป็นต่อฝ้ายเล็กกับเพชรลูกหมอกต่อไปครับ
ถ้าค่ายไหนรู้สึกว่าทนกับการง่วงนอนไม่ไหวหรือว่ามันเหลืออีกเยอะ หรือว่ารู้สึกว่าปวดหัวปวดแขนปวดขาก็มาบอกนะคะ มาแจ้งได้นะ ยกสองจ้า ยกที่สอง
มา รีบออกอาวุธรีบออกอาวุธ ผ่านไป2ยกครับ
เหลือหนึ่งยกนะคะ
ก็เหลือมวยอยู่คร่าวๆประมาณ12คู่นะครับ
อีกสองคู่ ผู้โดยสารโปรดทราบกรรมการโปรดทราบ
12 คู่
พ่อค้าแม่ขายโปรดทราบ <laughs>
12คู่12 คู่
12 คู่ครับตอนนี้ก็ประมาณกับตี
ถ้าสมัยก่อน
สามค่ะ
12คู่ยังไม่ได้ชกเลยนะครับเนี่ย
ไม่อย่างครับแบบโอ้แม่ไม่อยากบัตรที่มหาเรื่องโคตรสูง ไปครับ เขาสิเมื่อน้ำเจโนดบ่สืบทอดกับยอดขุนพลครับผอครับ
แต่งตัวมาแต่งตัวมา
เอาแต่งตัวมาแต่งตัวมาให้พร้อมทั้งสองฝั่งเลยอุ้ยนักเลงไงไผ่ถือขวดถือหยังมาพร้อมโอ้ตายเลยย่านเฝ้าขึ้นครับเฝ้าเฝ้า ผู้พี่น้องทั้งฝั่งสปปลาวช่องเมกครับ ได้บ่ค่ะ สืบทอดกับยอดขุนพลเด้อ เอาแต่งตัวไม่พร้อมทั้งสองฝั่งครับ แจกทุ่งแจกยังมา สืบทอดยอดขุนพลเฝ้าศพเฝ้าเมื่อ พี่น้องทั้งไกล ที่เราลงก็มีแค่3-4ยกสุดท้ายค่ะ ไม่นานแล้วว่าจะประท้วงไม่ได้ยกหัว เฝ้า เตรียมลุกขึ้นมาเสียผลพวงเขนเซียนบท สืบทอดยอดขุนพล ทีมแจ้งยอดก็แจ้งมา
ชั่วโมงเพชรกับวันเฉลิมนะครับต่อจากคู่นี้ แล้วก็ดอกฝ้ายกับเพชรรุ่งชัย
นาทีนี้ใครสะดุดนี่มีคู่พร้อมเสียบขึ้นมาทันทีเลย
แล้วก็ซุปเปอร์นิวยอดนักรบอย่างนี้ก็ คุณนิคมบอกว่าต่อจากชั่วโมงเพชรกับวันเฉลิมนะครับ
ต้องไวกันนะครับ ใครช้านี่มีคู่พร้อมเสียบนะ แจ้งทูแจ้งยอดมาครับ
ผลอย่างเป็นทางการแล้วนะครับคู่นี้ ไปที่
โอ
อำเภอน้ำยืนครั้บ
เพชรกมลลักเถาวันพันไม้
เพชรกมลรักดีใจ
ไอ้นี่มันบ่อยากได้เงินบ่เนาะเสียที่ผ้าพ่อกัน
แล้วเอา ค่ากรีดยางเล่ากับพ่อแล้วไปได้ ได้หลายแล้ว
พ่อ ฤทธิ์ชัยก็ ดีวันดีขึ้นละพ่อแล้วว่ะ
นี่ครับ วันนี้ฤทธิชัยก็มาด้วยนะครับ ลูกชายของเจทิพาพร มาดูครับคู่นี้ ชั่วโมงเพชรสิทธิทิพย์กับวันเฉลิมสอศักดี
เร็วครับใครเร็วก็พร้อมเลยนะครับขึ้นเลยนะครับ
พันกรมาไหมเพื่อนก่อนเนี่ย